ถ่ายยัง
คลิปนี้พูดด้วยพูดด้วยพูดด้วย
ทีวีช่อง7
กิมขึ้นมาหนึ่งตัวหลัง ฟังเป่าเหรอ กิมขึ้นมาแล้วไอ้น็อตออกแล้ว
Chain Killer. Chain Killer.
ทำไมบ้านใครไว้เชี่ยหนกหู ไม่ต้องโดดกิมอย่า
อะไรวะ
Helmet protection. Chain Stopper.
จะไป ไม่ทัน
ไอ้คลิปมึงถ่ายคลิปแล้วใช่ไหม
กินถ่ายยังอ่ะ
อย่าลืมลงนะมึง
เฮ้ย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  ตกใจ
น้องเป็นไรเหรอ
Double kill.
ศพปิวเลยเด้าตูทีอ่ะ
น้องพูดอะไรบ้างดิ
น้องไอ้ปอยมันไม่มีไอ้ปอยมันไม่กล้าพูดหรอก
อะไรอะไรอะไร
Triple kill. Chain Killer.
ไอ้สัตว์เกมมึงเยอะแล้วนะมึง
เอา แป้งดักจุดเกิดนี่หว่าแป้ง
ไม่ กูโดนสับดี กูไม่เกรียนขนาดนั้นหรอก
เมื่อกี้แป้งเดินเข้ามาจุดเกิดพอดี
พวกกูเห็นน่ะ เฮ้ยสองควงสองควงใช่ปะวะ
ใช่
คืออะไรวะอ๋อลูกซองธรรมดา กิมน้องมันอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างล่าง
ร่างไหน
Chain Killer.
มันตรงหน้าพอดี มาเดทมึงอ่ะไอ้สัสรอ
เย็ดเข้ามาเยอะๆดี
แป้งน้อยน้อยปอยเก่งกว่าแป้ง
ก็ใช้ได้
ก็ดีกว่ากู
ไม่เป็นไรคนเรามันฝึกกันได้เว้ย
อุ้ย ใจ
ไม่มีใครเกิดมาแล้วเก่งหรอกไอ้ควาย ตอนแรกก็เล่นไม่เป็น
Headshot.
แค่ปืนกล่องใช้แต่กูก็ตายครับ โอ้โห แป้งดักนี่นี่หว่าเอ้ยอ้าวมันก็ดักเลย
ตายป่ะน็อต
ฮะ
เกือบตายป่ะ
เกือบตายแล้วอ่ะ
โดนมีดฟันอ่ะ
โอ้แล้วมันเอา
Headshot.
ตายพอดี
อย่าแอบอย่าแอบบอกไว้ก่อนเล่นพีบีแอบไม่ได้แดกหรอก
โอ้โห ลงโอ้โหมันโอ้โหอยู่ข้างบนกันตั้ง3ตัว แป้งก็อยู่ฝั่งนี้อีก
Double kill.
ดักฟาดตีนะ นี่ดูหรือเปล่าวะ แฟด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 
ไอ้กิมไอ้กิม
ให้ปลาวะ
ใครเขาเข้าสไก่มาวะไอ้เหี้ย เมื่อกี้ใครเขาพูดวะไอ้กิมไอ้กิมอะ
เออใครวะ
Chain stopper.
ตายไปเนาะ
เกือบ ฆ่าตัวตายแล้ว เห็นศพป่ะแม่เห็นศพป่ะ
เป็นแล้ว
ฟิวเลย ที่นี่โอ๊ยเอาได้ไงวะ เนี่ยเราคุณ เฮ้ย
เจ๋งแรด อีแรดเขาเจ๋งอีแรดเขาเจ๋ง
ชานนท์เว้ย
ใช่เหรอ
ชานนท์เว้ย
ชนนมึงอีแรดเหรอ
ติด อะ
ชนนมึงอีแรดเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ชานนท์เป็นสกาย ไอ้น้องขอแอน
กูนึกว่าอีแรดชนน
ชานนท์ อ่าคุณกูด อ่ะเดี๋ยวเขาจะให้แจกคิวไปกินข้าวแป๊บนะ
Headshot.
เออเฮ้ยน็อตมึงยืนอยู่นิ่งๆหลุดนะเว้ย
Headshot. Double kill. Triple kill.
ฆ่าตัวตาย แหมขนาดฆ่าตัวตายยังโดนต่อยเลย
มาคงมาฆ่าอะไรไม่ให้ฆ่าหรอก
แต่จะไม่ให้คิวแล้ว
เกมนี้มึงเล่นยังไงเกรียนก็ยังคือเกรียนว่ะเกม นะ มึงว่าปะเกม ช่างแม่งเป็นไรไป
มันจะ
กูเห็นน่ะกระสุนพุ่งออกมาจากกระจก
Double kill. Triple kill.
มันอยู่ไหนวะ